ฉันไอ้แดง ฉันไอ้เขียว วันนี้เรามากินอาหารสีเขียวกับสีแดง วันนี้เราจะกินอะไรก่อนดี นี่ไง วันนี้เราดูแลสุขภาพ เราต้องกินผลไม้ ดูแลสุขภาพหรือไม่มีงบกันแน่ <laughs> หุบปากไปไอ้แดง งั้นมากินผลไม้กันเลย ชน
ป้างั้นเราไปผ่านกันเลยแม่
ไม่ นักเลงแบบเราอ่ะมันต้องกัดกิน
อย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าเธอเป็นนักเลงได้คนเดียวหรือไง
นะ
หวาน
เอ้ยแต่ของฉันอะแอปเปิลเขียวเปรี้ยวมากเลยอะ
มันก็เปรี้ยวแบบเธอแหละไอ้เขียว
ระวังสักวันจะโดนงัดนะ เฮ้ยพอละกินอันต่อไปดีกว่า ไอ้แดงโว้ย ไอ้เขียวโว้ย ไอ้เขียวโว้ย
ตีรันฟันแทงหนูเคยแล้วที่คุณเคยทำหนูเคยแล้ว
เย้ เรามากินน้ำอัดลมต่อกันเลย
น้ำอัดลมสีเขียว
กับสีแดง
สี ได้ จ้า เฮ้ย เฮ้ยเธอทำหกได้ไงเนี่ยไอ้แดงเธอทำน้ำหกฉันจะเอาหัวเธอนี่แหละเป็นไม้ถูพื้น
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
อ้าวสะอาดแล้วเรามากินกันเลยชน ของฉันสีเขียวแสนอร่อย
ส่วนของฉันสีแดงกินแล้วสดชื่น
ไหนรสชาติไม่ชัดเลยขอกินอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยเหม็นเว้ยแดง มาอันนี้พอแล้วส่วนอันนี้ก็อร่อยสุดยอด
ต่อไปลูกอมสีแดงกับสีเขียว
นี่เปิดฝา นี่
นี่
นี่ พวกคุณคิดว่ากินไปแล้วจะรสชาติเป็นยังไงกัน
จะมีอาการเป็นยังไง
กดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
1 2 3
บ๊ายบาย
บ้าเอ้ย